แขนของคุณยกขึ้นไม่ได้ใช่ไหม แล้วเหมือนติดขัด แถมยังแตะหลังไม่ได้ หวีผมก็ไม่ได้ ถ้าเป็นแบบนี้ฉันจะสอนคุณ
ทุกคนดูสิกล้ามเนื้อและเอ็นของข้อต่อไหล่ยึดติดกันแล้วทำให้ไหล่เจ็บพานให้ทั้งแขนรู้สึกไม่สบายจนแขนยกไม่ขึ้นเราอย่าเสียเงินไปมากกว่านี้เลย
ปัญหาไหล่ของคุณแย่ลงมากแล้ว กล้ามเนื้อและเอ็นของข้อต่อไหล่ยึดติดกันชัดเจน แขนยกไม่ขึ้น ยกสูงไม่ได้ ทำไมคุณเพิ่งมาหาฉัน
ก็กลัวเสียเงินนี่ เลยทนไปเรื่อยๆ ใครจะรู้ว่ามันจะแย่ขนาดนี้
แค่ไม่ถึงมื้ออาหาร คุณคิดว่ามันคุ้มไหม
ฉันคิดว่าต้องเสียเงินเยอะ
ที่นี่ฉันอยากเตือนเพื่อนๆที่มีอาการไหล่เจ็บสามข้อข้อแรกอย่าทนไปเรื่อยถ้าแขนยกไม่ขึ้นยกออกข้างหมุนไม่ได้การเคลื่อนไหวจะจำกัดเสียใจที่หลังจะสายข้อสองไหล่ติดเอ็นไหล่ฉีกขาดปัญหาไหล่จะไม่หายเองอย่าละเลยข้อสามอย่ากินยามากเกินไปอย่าใช้วิธีที่ไม่ถูกต้องจริงๆแล้วการปรับปรุงปัญหาไหล่ไม่ยาก
ถ้าใช้แล้วแขนยังยกไม่ขึ้น มาหาฉัน ถ้าใช้แล้วกลางคืนยังปวดจนนอนไม่หลับ มาหาฉัน ถ้าใช้แล้วข้อต่อไหล่ยังหมุนเสียงดัง ก็ยังมาหาฉัน คุณไม่ต้องเสียเงินเป็นพันเป็นหมื่น ปัญหาไหล่ไม่ยาก ที่ฉันนี้ฉันไม่พูดเกินจริง คุณลองเอาไปใช้ก่อน ความจริงจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ฉันมั่นใจขนาดนี้
คุณไม่ต้องซื้อมากเกินไปลองดูก่อน ใช้เองแล้วค่อยมารีวิว ทาแล้วเข้าถึงลึกถึงไหล่ได้เร็ว ให้ผลในการปรับปรุงไหล่ คุณลองดูแล้วจะรู้เอง ถ้าคุณคิดว่าทาแล้วไม่ช่วยอาการเอ็นไหล่ฉีกขาด ทาแล้วไม่ช่วยเสียงดังเวลาไหล่หมุน ทาแล้วไม่ช่วยแขนยกไม่ขึ้น ยินดีให้คุณมาคอมเมนต์ในส่วนแสดงความคิดเห็น เจลแก้ปวดของเราได้รับการรับรองเป็นเครื่องมือแพทย์ประเภทที่สอง คนทั้งบ้านใช้ได้ ถ้าคุณมีอาการไหล่ปวด มือแข็งมือชา จนของหล่น คุณลองดูสิ
ตอนนี้โรงงานเปิดช่องทางการซื้ออย่างเป็นทางการ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อทันที ราคาครั้งนี้ถูกจนไม่น่าเชื่อ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อดูรายละเอียด ไม่มีตัวกลางส่งตรงจากคลังสินค้าถึงมือคุณ ถ้าคุณมีอาการมือแข็งมือชา แขนอ่อนแรงยกไม่ขึ้น จนของหล่น คุณก็ใช้ได้คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อดูรายละเอียด